ครับขอบคุณมากครับต่อไปเชิญท่านขัตติยาสวัสดิผลครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวขัตติยาสวัสดิผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยดิฉันขออภิปรายถึงแนวทางการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรหรือว่าไม่มีสัญชาติไทยนะคะท่านประธานคะหากเราไปดูกฎหมายหรือระเบียบต่างๆจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าประเทศไทยค่ะเรามีกฎหมายรวมถึงระเบียบต่างๆที่รองรับการให้การศึกษาแก่เด็กที่ไม่มีสัญชาติเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นมติครม.นะคะที่ออกเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2548 ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยหลักฐานในการรับนักเรียนนักศึกษาเข้าเรียนในสถานศึกษาพ.ศ. 2548 รวมถึงยุทธศาสตร์การจัดการปัญหาสถานะและสิทธิของบุคคลของสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านประธานคะการมีกฎหมายเหล่านี้หมายความว่าอะไรการมีกฎหมายเหล่านี้หมายความว่าเด็กที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมีสิทธิ์เรียนตามกฎหมายค่ะซึ่งทุกท่านในที่นี้ทราบกันดีว่าเราเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าเด็กกลุ่มหัวจีนั่นก็คือมีรหัสที่ขึ้นต้นด้วยตัวจีท่านประธานคะเราไม่มีการสำรวจอย่างเป็นทางการถึงจำนวนของเด็กหัวจีนี้มานานมากแล้วมีแต่การคาดการณ์ที่ไม่เป็นทางการค่ะว่าณปี 2562 เรามีเด็กกลุ่มหัวจีนี้อยู่ประมาณ 150,000 คนท่านประธานคะแต่พอเรามองย้อนกลับไปถึงมติครม.เมื่อปี 2548 ที่ดิฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะมันมีการให้สิทธิ์ในการเข้าถึงการศึกษาของเด็กไร้สัญชาติคำถามที่เกิดขึ้นก็คือแล้วทำไมเราถึงยังเจอปัญหาการเข้าถึงการศึกษาของเด็กไร้สัญชาติอยู่ณปัจจุบันนั่นแปลว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายใช่หรือไม่แต่มันอาจเกิดจากแนวปฏิบัติหรือเปล่าท่านประธานคะที่ดิฉันอยากจะบอกก็คือว่าเด็กไร้สัญชาติที่เข้าไม่ถึงการศึกษาไม่ได้มีอยู่แค่ชายขอบนะคะ แต่ความเป็นจริงคือเด็กไร้สัญชาติที่เข้าไม่ถึงการศึกษาอยู่เพียงแค่ปลายจมูกเรานี่เองค่ะนั่นก็คือในกรุงเทพมหานครยกตัวอย่างค่ะในทีมงานของดิฉันค่ะได้ไปสัมภาษณ์น้องผู้ชายหนึ่งคนที่เกิดและโตในประเทศไทยแต่ว่าไม่ได้รับสัญชาติไทยเขาเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนรัฐบาลตั้งแต่ชั้นประถมเราเรียกเขาว่าเด็กหัวจีนี่แหละค่ะแต่พอเด็กคนนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้โดยได้ในคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขากลับโดนเรียกเก็บค่าเทอมในอัตราของคนต่างชาติพอจบมาก็ต้องทำงานแบบมี work permit ท่านประธานคะเมื่อมันเกิดปัญหาแบบนี้ดิฉันจึงอยากให้เราถอยมาดูถึงรากของปัญหาว่าจริงๆแล้วรากของปัญหานั้นก็คือปัญหาของการไร้สัญชาติของเขาแล้วกระบวนการได้สัญชาติของไทยเราเป็นยังไง กฎหมายที่เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสัญชาติของเรานั้นมีหลายฉบับมากค่ะแต่เราก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคนไร้สัญชาติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาในการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เราให้ดุลพินิจกับเจ้าหน้าที่ในการให้สัญชาติเยอะมากๆดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะเมื่อเราไปดูในมาตรา7ทวิของพรบสัญชาติปี 2508 ขอสไลด์ค่ะ มาตรา7ทวิบอกว่าผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยโดยบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าวย่อมไม่ได้รับสัญชาติไทยถ้าในขณะที่เกิดบิดาตามกฎหมายหรือบิดาที่ไม่ได้มีการสมรสกับมารดาหรือมารดาของผู้นั้นเป็นตามวงเล็บ1 2 3 วรรค2นะคะ วรรคนี้ค่ะอ่านอย่างช้าๆนะคะในกรณีที่เห็นสมควรรัฐมนตรีจะพิจารณาและสั่งเฉพาะรายให้บุคคลตามวรรคหนึ่งได้สัญชาติไทยก็ได้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนด ท่านประธานคะการอ่านวรรคสองอย่างช้าๆค่ะจะเห็นว่าการสั่งเฉพาะรายตามมาตรา7ทวีนี่แหละค่ะเป็นการเปิดช่องให้มีมติคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้สัญชาติแก่บุคคลเฉพาะรายมติครม.เป็นชุดๆในการให้สัญชาตินี่แหละค่ะมันคือการให้ดุลพินิจกับเจ้าหน้าที่ซึ่งมันก่อให้เกิดปัญหามากมายท่านประธานคะและเราจะทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ได้ดิฉันจึงอยากเสนอ4ข้อดังนี้ค่ะข้อแรกดิฉันอยากให้มีการทบทวนนิยามของกฎหมายในการได้สัญชาติให้สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็มีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการลดขั้นตอนในการพิสูจน์และก็รับรองการได้มาซึ่งสัญชาติข้อที่2ค่ะดิฉันอยากให้มีการทบทวนแนวปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่ชัดเจนที่จะสร้างความสับสนให้แก่คนที่ต้องการได้สัญชาติเพื่อที่จะลดปัญหาการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่เกินอำนาจตามกฎหมายแล้วก็เพื่อเป็นการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะที่อาจได้รับผลกระทบจากการใช้ดุลพินิจที่ผิดพลาดโดยสุจริตข้อที่3ค่ะดิฉันอยากเสนอให้มีการออกกฎหมายใหม่หรือเป็นการสังคายนากฎหมายนะคะเพื่อที่จะลดขั้นตอนการใช้ดุลพินิจตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ไปจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและข้อที่4ค่ะดิฉันอยากเสนอให้มีการกำหนดมาตรการชั่วคราวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากการเข้าไม่ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในช่วงที่กำลังขอสัญชาติอยู่เช่นสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือสิทธิในการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านประธานคะที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดค่ะปัญหามันเกิดจากต้นทางก็คือเด็กไม่ได้สัญชาติการที่ไม่ได้สัญชาติทั้งที่กฎหมายรองรับก็เพราะบทบัญญัติกฎหมายให้ดุลพินิจกับเจ้าหน้าที่มากจนเกินไปซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่เกรงกลัวว่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงหรืออย่างไรถึงใช้ดุลพินิจไม่ให้สัญชาติแก่คนเหล่านั้นแต่ที่ดิฉันอยากจะบอกค่ะดิฉันอยากจะบอกว่าการไม่ให้สัญชาตินี้แหละค่ะอันอาจนำไปสู่ปัญหาด้านความมั่นคงได้แล้วมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับสังคมเราได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานการมีสัญชาติถือเป็นสิทธิเริ่มต้นอันจะเป็นใบเบิกทางไปสู่สิทธิอื่นๆในทางตรงกันข้าม การไร้สัญชาติก็จะเป็นต้นตอของการไร้สิทธิ์อื่นๆด้วยเช่นกัน ซึ่งดิฉันพูดถึงการกีดกันและการสร้างความเป็นอื่นทั้งทางกฎหมายและทางปฏิบัติในการที่จะเข้าถึงสิทธิต่างๆซึ่งรวมถึงสิทธิในการเข้าการถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ